สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้มีคอร์สนะครับสามทาง DBX ก๊อปนะครับเกรด A นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ พันสามร้อย บาทรวมส่งแบบโอนเงินนะครับผมตัวนี้โมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าตัวนี้เป็นอะไหล่แท้นะครับ ด้านในก็จะเป็นอะไหล่แท้ๆเลยนะครับ ตัวนี้เล่น สาม ทางครับผมเล่น สอง ทางก็ได้เนาะนะครับ ข้างในก็จะเป็นอะไหล่แท้แบบนี้เลยครับผมนะอ่าก๊อปเกรด A ปิ้นเขียวแบบนี้แล้วก็อะไหล่แท้นะครับผมนะ อะไหล่แท้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นชิปมันก็จะเป็นชิปเลยนะครับ เป็นบอร์ด บอร์ดวงจรก็จะเกลี้ยงๆ แล้วก็จะมีชิปตัวเล็กๆนะครับผมนะ มันก็จะย่อขนาดลง แต่ตัวนี้ก็จะเป็นอะไหล่แท้นะครับ อะไหล่แท้ก็จะเสียงดีกว่าตัวที่เป็นชิปแน่นอนครับผมนะ อ่า เป็น ชิปเสียงมันก็จะบางกว่า แต่ถ้าตัวนี้ก็จะเสียงหนานะครับ ตัวนี้ พันสามร้อย บาทรวมส่งแบบโอนเงินครับผมนะ ให้สิทธิ์คนที่โอนก่อนนะครับผมนะ โทรนะครับ ถ้าโทรไม่ติดก็ add ไลน์เนาะไลน์มีสองไลน์ครับ add จาก ไอ ดี นะครับ หรือ add จากเบอร์โทรก็ได้นะครับ add มาแล้วทักมาได้เลยเนาะนะครับ add มาแล้วทักมาได้เลยครับ ตัวนี้โมให้เรียบร้อยเนาะนะครับผม สวัสดีครับ